สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่หนิงบอกว่าให้ต่อตรงแขนนะคะ ข้างละ1แถว แล้วก็ ตรงรอบอกด้านหลังด้านหน้าข้างละ1แถวนะคะ พอต่อเสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นแบบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะก็อยากให้ เพื่อนๆนะคะไปต่อแขนอีกข้างละ1แถวนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะต่อแขนข้างละ1แถวเหมือนกันนะคะ ลองดูก่อนว่า จะเริ่มแหวกคอได้หรือยังนะคะ ลองต่อดูก่อน เดี๋ยวพอหนิงต่อได้ข้างละ1แถวแล้วเรามาเจอกันอีกทีนะคะ ค่ะหนิงก็ต่อมาได้ข้างละ1แถวแล้วนะคะ ตรงช่วงแขนนะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปคิดว่าจะเริ่มแหวกคอได้เลยนะคะ เดี๋ยว เพื่อนๆนะคะ ดูตามที่หนิงทำไปเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะทำให้ดูนะคะ เป็นการวางดอกที่เราจะเริ่มแหวกคอนะคะ ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเราถักดอกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวหนิงจะเริ่ม วางดอกนะคะ ตรง เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ดอกนี้ ดอกนี้ เราก็จะวาง 1 2จะวางประมาณแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆทำตามไปเลยนะคะ เสื้อที่เราทำเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น แบบเสื้อที่เป็นคอแหลมนะคะ เดี๋ยวกันจะงงนะคะ หนิงจะมาร์กจุดตรงกลางตรงที่เป็นช่วงแหลมๆของคอนะคะ ไว้ก่อน ก็คือตรงนี้นะคะ จะได้ไม่งงเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นจุดกึ่งกลาง ต่อไปเราก็จะวางดอกฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวหมุน แบบนี้ก่อนนะ หนิงจะเริ่มถักตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลาง เดี๋ยวเราจะเริ่ม ใส่ตรงนี้นะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะต่อ ข้างละ2จุดนะคะ ก็คือจะเป็น จุดนี้นะคะ จุดนี้แล้วก็มาจุดนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมาต่อเชื่อมต่อกับจุดนี้นะคะ แล้วก็จุดนี้ค่ะ เวลาเราถักนะคะ เราจะเก็บปลายไหมไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเก็บย้อนหลังอีกนะคะ ก็ต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวหนิงจะให้ดูตอนที่ ดอกนี้เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เดี๋ยว จะขอตัดภาพไปเลยนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะก็ต่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้การวางดอกแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวอีกดอกนึงเราก็จะวางตรงช่วงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นคอตรงนี้ แล้วที่เหลือ พอเราวาง2ดอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำด้านหน้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวด้านหลังเราก็ถัก ปิดไปเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้พอด้านหน้าเราได้ดอกตรงนี้แล้ว แล้วเราก็มาวางดอกตรงนี้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วช่องตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ใส่ให้เต็มนะคะ หนิงก็จะถักดอกนี้เสร็จแล้วหนิงก็จะใส่ช่องตรงนี้ให้เต็มมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันอีกทีนึงในแถวถัดไปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปทำเลยนะคะ ค่ะก็แถวนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแถวต่อไปนะคะเพื่อนๆก็จะวางดอกนะคะ วางดอกตรง ชั้นนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทั้งสองด้านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะวางดอกแบบนี้นะ เสร็จแล้วช่องที่เหลือนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถักปิดให้เต็มนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วหนิงก็จะมา วางให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ผังของการทำช่วงคอนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปทำ อย่างที่หนิงบอกเลยนะคะ ก็คือใส่ดอกนี้ ข้างนี้นะคะ ดอกหนึ่งแล้วก็ข้างนี้อีกดอกหนึ่งแล้วก็ช่องนี้ที่ว่างๆอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ให้เต็มทั้งสองข้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวหนิงจะทำไป ให้เสร็จเลยตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเรามาเจอกันอีกทีนะคะ ค่ะด้านหน้านะคะ ตรงช่วงคอหนิงก็ต่อมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็พอวางดอกได้แบบนี้ด้านหน้าแล้วที่เหลือเพื่อนๆก็ไปต่อด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ต่อให้เต็มเลยนะคะ ไม่ต้องแหวกแบบนี้นะ แล้วก็วางดอกด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องวางอีกนะคะ วางดอกฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ทั้งสองด้านเลย เดี๋ยวพอหนิงต่อด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วหนิงจะกางงานให้ดูอีกทีนะคะ ว่าผังการวางดอกนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวหนิงขอไปต่อด้านหลังให้เต็มก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ไปทำได้เลยค่ะ ค่ะ การต่อช่วงคอแล้วก็ด้านหลังนะคะ ของหนิงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะได้ประมาณนี้ แต่ว่ายังเหลือที่จะเก็บคอนะคะ ตรงช่วงนี้ค่ะ ก็จะเอาไว้ที่หลังนะคะ คลิป ที่3นี้นะคะ ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ จะมาเจอกันอีกทีนึง การถักระบายนะคะ ระบายชายเสื้อแล้วก็ระบายตรงแขน แล้วก็ ตรงช่วงนี้ค่ะ ช่วงที่เราจะใส่ปิดรูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปที่4นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่3เดี๋ยวคลิปที่3ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เพื่อนๆไว้เจอกันอีกทีคลิปที่4นะคะ สวัสดีค่ะ